สวัสดีครับ อี พี นี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อวิธีจัดการความรู้สึกเมื่อความเหงากัดกินคุณนะครับ ฟังแล้วคุณจะปิดประตูความอ้างว้าง เปิดประตูสู่ชีวิต สู่ความรัก แล้วก็มิตรภาพที่แท้จริงนะครับ หากคุณรู้สึกเหงาหรือว่าโดดเดี่ยวในขณะที่คุณกำลังฟังพอดแคสต์นี้อยู่นะครับ แสดงว่าคุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะครับ คนที่เคยอยู่ในอารมณ์เหงาหรือว่าโดดเดี่ยว จะรู้ดีว่ามันเป็นอย่างไร ความเหงานั้นเป็นอารมณ์ที่ผู้คนจำนวนมากติดอยู่ หลายคนเคยผ่านความรู้สึกจมลึกของความรู้สึกว่างเปล่า และก็ไร้ความหมายมาครั้งแล้วครั้งเล่า คนจำนวนมากรู้สึกว่าตัวเองนั้นคุ้นเคยกับความรู้สึกแบบนั้น หลายคนนึกถึงช่วงเวลาที่โดดเดี่ยวและพลังอำนาจของมันในการกัดกร่อนจิตใจ แต่ละชั่วโมงที่ผ่านไปอย่างเชื่องช้าและยาวนาน ชั่วโมงเดียวดูเหมือนจะยืดยาวเป็นวัน คืนอันโดดเดี่ยวที่หลายคนร้องไห้ในความเงียบ น้ำตานองบนหมอน ไม่มีความปรารถนาที่จะเผชิญชีวิตในวันรุ่งขึ้น และบางคนอาจจะมีความคิดถึงขั้นที่อยากจะจบทุกอย่าง จบชีวิตของตัวเอง ไม่สำคัญว่าคุณจะมีเพื่อนสนิท มีคนรัก มีสามีหรือว่าภรรยา ไม่ว่าคุณจะสนิทกับพวกเขามากแค่ไหน ก็จะมีบางส่วนของคุณที่พวกเขาไม่เข้าใจ ความเจ็บปวดและโดดเดี่ยวจะไม่จางหายไปหลังจากที่คุณคุยกับเพื่อนสนิท กลุ่มเพื่อน หรือแม้แต่หมอที่รักษาคุณ ดูเหมือนจะไม่มีใครเข้าใจคุณจริงๆ คุณต้องการให้พวกเขารู้สึกถึงความเจ็บปวดของคุณ อี พี นี้จะมีข่าวดีสำหรับทุกคนที่มีหัวใจที่โดดเดี่ยว เรามีวิธีแก้ไข หรือไม่อย่างน้อยที่สุดเราก็มีวิธีคิดที่บรรเทาความเจ็บปวดได้ คุณผู้ฟังท่านใดที่อยากจะได้เนื้อหาหรือว่าสคริปต์ของ อี พี นี้ในรูปแบบของบทความเพื่อที่จะนำไปอ่านทวนซ้ำ ทางช่องก็ได้จัดทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในรูปแบบของไฟล์ พี ดี เอฟ ที่คมชัดอ่านง่ายสบายตา ถ้าต้องการก็แจ้งขอรับได้ฟรีนะครับ รับฟังวิธีการได้ที่ตอนจบของคลิปนี้นะครับ หรือว่าจะอ่านวิธีการขอไฟล์ได้จากคำอธิบายคลิปด้านล่างเลยนะครับ สิ่งที่เราจะคุยกันใน อี พี นี้จะทำให้คุณเข้าใจบางอย่าง และหายจากความโดดเดี่ยวมากขึ้น ตัวอย่างเช่น คุณจะเข้าใจทฤษฎีเบื้องหลังความเหงา เพื่อทำความเข้าใจตัวเองให้ดีขึ้น คุณจะเข้าใจความรู้สึกที่เกี่ยวข้องกับความเหงา และความรู้สึกโดดเดี่ยว คุณจะสร้างความรู้สึกรักที่ถูกต้อง เพื่อช่วยให้คุณเอาชนะปัญหาความเหงา คุณจะรู้ขั้นตอนการลงมือทำเพื่อตัดหรือว่าทำลายวงจรของความเหงา คุณจะแทนที่ความรู้สึกเหงาด้วยข้อคิดที่ดีต่อจิตใจของคุณนะครับ เรื่องที่เราจะคุยกันใน อี พี นี้ ปรารถนาอย่างจริงใจว่าหลังจากที่คุณได้ฟังแล้ว คุณจะมีความพร้อมที่จะรับมือกับความโดดเดี่ยวได้ดีขึ้น แม้ว่าตัวคุณเองจะไม่รู้สึกเหงา แต่บางทีคุณอาจจะรู้จักใครสักคนที่เป็นเช่นนั้น ขอให้ใช้สิ่งที่คุณจะได้เรียนรู้จาก อี พี นี้เพื่อช่วยพวกเขา และทำให้โลกของพวกเขานั้นน่าอยู่ขึ้น คนทุกคนล้วนแต่เคยรู้สึกโดดเดี่ยว ทุกคนในโลกนี้เคยรู้สึกถึงอารมณ์นี้สักครั้งหนึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาทุกวันนี้ การเติบโตทางเทคโนโลยีอย่างรวดเร็ว ความเหงาก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว อย่างแรกเราต้องทำความเข้าใจให้ชัดเจนก่อนว่าความเหงานั้นหมายถึงอะไร ความเหงาเป็นสภาวะทางอารมณ์ นี่คือสภาวะที่ผู้คนรู้สึกถูกตัดขาดจากผู้คนรอบข้าง ความเหงาคือความรู้สึกว่างเปล่าอย่างลึกซึ้งจากก้นบึ้งของจิตใจ ซึ่งทำให้การอยู่ร่วมกับผู้คนมากมายกลายเป็นสิ่งที่ไร้ความหมาย คนที่เหงาอาจจะอยู่ท่ามกลางฝูงชนจำนวนมากหรือว่าอยู่ตามลำพัง แต่งงานแล้วหรือยังโสด อายุน้อยหรือว่าสูงวัย จากส่วนลึกของจิตใจแล้ว พวกเขาพบว่าการเชื่อมต่อกับคนอื่น และการมีความสุขใจจากความสัมพันธ์ที่มีความหมายนั้นเป็นเรื่องที่ยากมาก อย่าสับสนระหว่างความโดดเดี่ยวกับการอยู่คนเดียว การอยู่คนเดียวไม่ได้เท่ากับความโดดเดี่ยว เพราะว่าบางครั้งการอยู่คนเดียวก็เป็นเรื่องดี และในบางครั้งการอยู่คนเดียวก็ทำให้รู้สึกสดชื่นได้มาก เพราะคนคนนั้นมีโอกาสที่จะสดชื่น ได้พักฟื้น และค้นพบส่วนหนึ่งของชีวิตตัวเองอีกครั้งหนึ่ง อาการทั่วไปของความโดดเดี่ยวเหมือนอยู่เดียวดายในโลกคืออะไร หากคุณกำลังฟังพอดแคสต์นี้อยู่ ก็คงไม่ผิดที่จะทายได้เลยว่า คุณอาจจะมีอาการอย่างใดอย่างหนึ่ง ดังต่อไปนี้ คุณคิดว่าปัญหาของคุณมีลักษณะพิเศษจนคนอื่นไม่เข้าใจ ผลก็คือคุณรู้สึกว่าคนอื่นๆในโลกมีเพื่อน มีใครสักคน แต่คุณไม่มี คุณรู้สึกประหม่า ไม่มั่นใจอย่างมากในทุกสิ่งที่คุณทำ คุณรู้สึกว่าเมื่อคุณทำอะไรผิด คุณจะรู้สึกอับอายเป็นอย่างมาก เมื่อคุณอยู่ในฝูงชน คุณจะรู้สึกจมอยู่ท่ามกลางเสียงของพวกเขา คุณรู้สึกขาดการติดต่อกับฝูงชน แม้ว่าคุณจะอยู่กับพวกเขาก็ตาม คุณรู้สึกเขินอายและกลัวคนอื่น คุณรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองต่ำ คุณรู้สึกโกรธ ปิดกั้นตัวเอง แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ทุกสิ่งในแง่ลบ แม้ว่าสิ่งนั้นไม่ได้มีอะไรที่บอกตรงๆว่ามุ่งเป้าไปที่คุณก็ตาม คุณกลัวคนแปลกหน้า และปฏิเสธที่จะพูดคุยเพื่อร่วมสนทนาอย่างจริงใจกับคนอื่น คุณเชื่อมั่นว่ามีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้นกับคุณ คุณรู้สึกวิตกกังวลและเศร้า โดยเชื่อว่าไม่มีใครรู้ว่าคุณรู้สึกเศร้าหมองหรือว่าโดดเดี่ยวเพียงใด คุณสูญเสียความสามารถที่จะกล้าแสดงออก และรู้สึกว่าไม่มีใครให้ความสำคัญกับตัวคุณเลย คุณปฏิเสธที่จะยอมรับการเปลี่ยนแปลง และไม่อยากลองทำอะไรใหม่ๆ คุณรู้สึกราวกับว่าไม่มีอะไรสำคัญอีกต่อไป และคุณคิดที่จะฆ่าตัวตายในบางครั้ง คุณอยู่กับคนมากมาย แต่คุณรู้สึกโดดเดี่ยวเหมือนอยู่ตัวคนเดียวในโลก คุณเคยรู้สึกบ้างไหมว่าภรรยาหรือสามีของคุณไม่เข้าใจคุณ คู่ครองหรือว่าคนรักของคุณอยู่ข้างๆคุณ แต่พวกเขาก็ไม่ได้เติมเต็มช่องว่างนั้น คุณอาจจะอยู่ในที่ที่มีผู้คนมากมาย แต่การห้อมล้อมของพวกเขากลับทำให้คุณยิ่งจม คุณยิ่งจมลึกลงไปในความเหงา ผู้คนรู้สึกแบบนั้น เพราะเราทุกคนมีเอกลักษณ์และแตกต่าง คุณเห็นแต่คนที่แปลกแยกออกไป ไม่มีใครในจักรวาลนี้ที่จะมีบุคลิกภาพ ความคิด วิถีชีวิต และความต้องการเหมือนคุณ ไม่มีเลย ไม่มีใครที่เหมือนกันไปทุกกระเบียดนิ้ว แล้วทุกคนสามารถที่จะทำอะไรที่เติมเต็มคนอื่น เพื่อสนองความต้องการของทุกคนได้อย่างไร สิ่งนี้เอามาประยุกต์ใช้ได้อย่างไร เมื่อเราเข้าใจว่าคนอื่นไม่จำเป็นต้องตอบสนองความต้องการของเรา เราก็เรียนรู้ที่จะคาดหวังจากคนอื่นให้น้อยลง และบรรเทาความเจ็บปวดลงได้ เพราะเราหยุดการคาดหวังมากขึ้นจากคนอื่น เราเรียนรู้ที่จะยอมรับพวกเขาได้ดีขึ้น และตัดสินคนอื่นให้น้อยลง ดังนั้นก้าวแรกในการกำจัดความเหงาก็คือ ปล่อยให้คนอื่นเป็นอย่างที่พวกเขาเป็น จำไว้ว่าคุณคือผลรวมของคนห้าคนที่คุณใช้เวลาส่วนใหญ่ด้วย หากคุณกำลังใช้ชีวิตอยู่กับคนที่มองโลกในแง่ลบ และทำให้คุณรู้สึกแย่อยู่ตลอดเวลา ก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคุณจึงรู้สึกเหงาและคิดลบ ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกที่ลูกๆจะย้ายออกจากบ้าน อยู่ห่างจากพ่อแม่ที่มีความคิดเป็นลบ หรือว่าหยุดคบหาสมาคมกับเพื่อนบางกลุ่ม อย่าปล่อยให้คนเป็นพิษมาบั่นทอนพลังงานของคุณ ความเจ็บปวดทางอารมณ์เมื่ออยู่ในโลกที่ไร้ความรัก ความทุกข์ทรมานจากความเหงา ดูเหมือนจะแทรกซึมเข้าไปในหัวใจของชายและหญิงทั่วโลก แม้แต่ซูเปอร์สตาร์ที่เป็นไอดอลของคนแต่ละรุ่น และได้รับความชื่นชมจากคนนับล้าน ก็ยังรู้สึกโดดเดี่ยว ไม่สุขสมหวัง ความเหงาเกิดขึ้นอย่างรุนแรง เพราะว่าความล้มเหลวของมนุษย์ในการรักคนอื่น อาการของความเหงา ดึงดูดผลกระทบของความเจ็บปวด ถึงขนาดที่บังคับให้เรามุ่งความสนใจไปที่ตัวเราเองมากขึ้น และสร้างความหมกมุ่นในตัวเอง ซึ่งมันทำให้เกิดอุปสรรคในการรักคนอื่น คุณเคยปวดท้องใช่ไหม ในขณะที่กำลังปวดสุดๆ คุณไม่ได้นึกถึงใครเลยใช่ไหม สิ่งนี้บ่งบอกว่าเราคิดถึงแต่ตัวเองเท่านั้น มันแสดงให้เห็นโลกที่เราอาศัยอยู่ที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดแสนสาหัส ทุกคนมักจะคิดถึงแต่ตัวเอง สิ่งที่เรียกว่าวิกฤตวัยกลางคนหรือว่า midlife crisis กำลังจะกลายเป็นวิกฤตคนหนุ่มสาวมากขึ้นในปัจจุบันนี้ โดยมีอัตราการฆ่าตัวตายพุ่งสูงขึ้น และโรคส่วนใหญ่ในโลกทุกวันนี้เกิดขึ้นจากภาวะจิตใจ การรักษาในแผนกจิตเวชที่เพิ่มขึ้นทุกวันเป็นสิ่งที่ยืนยันสิ่งนี้ Midlife Crisis มักใช้เรียกช่วงเวลาของการเผชิญความเปลี่ยนแปลงทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ และความเป็นอยู่ในชีวิตเมื่อเข้าสู่วัยกลางคน หรือเมื่ออายุประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ ปี อย่างเช่นปัญหาสุขภาพ การทำงาน การเงิน และครอบครัว ซึ่งอาจทำให้สภาพจิตใจแย่ลง มีพฤติกรรมเปลี่ยนไป และส่งผลต่อการใช้ชีวิต ทุกวันนี้อาการพวกนี้เริ่มเป็นกันในหมู่คนหนุ่มสาวที่อายุยังไม่ถึง สี่สิบ ปีมากขึ้นเรื่อยๆ พื้นฐานของความไว้วางใจระหว่างผู้คนกำลังถูกกัดเซาะ และผู้คนเปิดใจต่อกันน้อยลง การไม่เปิดใจให้คนอื่น อาการเหงาจะเกิดขึ้น เพราะว่าคนอื่นจะไม่เปิดใจให้คุณ หากคุณไม่เปิดใจให้คนอื่นก่อน ถ้าคุณต้องการถูกรายล้อมไปด้วยเพื่อนฝูง จงเป็นเพื่อนกับคนอื่นก่อน ความรักคือกริยาเป็นการกระทำ ไม่ใช่เพียงแค่ความรู้สึก การเป็นที่รักแล้วต่อมาไม่เป็นที่รักอีกต่อไปนั้น ก่อให้เกิดความเหงาที่เพาะพันธุ์ในหัวใจของคนแต่ละคน มันเป็นข้อเท็จจริงที่น่ากลัวที่จะต้องรู้ว่า ส่วนใหญ่แล้วชีวิตของเราถูกหล่อหลอมโดยคนอื่น จากหลักการที่ว่าเราคือผลรวมของคนห้าคนที่เราใช้เวลาส่วนใหญ่ด้วย คนใกล้ชิดที่สุดของเรากุมชะตากรรมของเราเอาไว้ในมือของพวกเขา เราเป็นอย่างที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้ เพราะเราเป็นผลผลิตของคนที่รักเรา หรือว่าคนที่ปฏิเสธที่จะรักเรา ความรักให้ชีวิตแก่คนอื่น แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องจำไว้ว่า เพื่อที่จะรักคนอื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ เราต้องรักตัวเองก่อน คุณไม่สามารถให้สิ่งที่คุณไม่มีแก่ใครได้ คุณอาจจะคิดว่าคุณรักสาวสวย หรือว่ารักหนุ่มหล่อ แต่ถ้าคุณไม่รักตัวเอง มันก็ไม่ใช่ความรักโดยเนื้อแท้ คุณอาจจะเคยได้ยินเพลงที่ร้องประมาณว่า ฉันไม่เคยมีใครจนมาเจอเธอ หรือว่าชีวิตฉันไร้ความหมายจนเธอเข้ามาในชีวิต คุณเชื่อไหมว่านั่นไม่ใช่ความรัก คุณอาจจะชื่นชมคนคนนั้นเพราะว่าเขาหรือเธอมีหน้าตาดี คุณอาจจะบูชาคนคนนั้นเพราะคุณคิดว่าเขาหรือเธอดีมาก คุณอาจจะถึงขั้นสละชีวิตเพื่อเขาหรือเธอ เพื่ออัตตาที่เห็นแก่ตัวและพอใจในตัวเอง แต่สิ่งที่คุณทำไม่ใช่ความรัก ความรักคือคำกริยา มันเป็นการกระทำ ความรู้สึกของความรักแท้จริงแล้วเป็นผลมาจากคำกริยาหรือการกระทำ การรักตัวเองก่อนนั้น เป็นการสร้างพื้นฐานหรือว่าวางรากฐานในการรักคนอื่น หากไม่มีการกระทำดังกล่าวแล้ว มันก็เป็นเพียงการกระทำที่ไร้เหตุผลของการหลอกลวงตัวเองที่ดูเหมือนจะเป็นความรัก แต่เราจะรักตัวเองได้อย่างไรถ้าเราไม่เคยถูกรัก เราจะพูดถึงเรื่องนี้กันต่อไป เรียนรู้วิธีที่จะรัก คุณจะเริ่มก้าวแรกเพื่อรับมือกับความเหงาได้อย่างไร ก็ด้วยการเรียนรู้ที่จะรัก แต่ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจในความย้อนแย้งของความรักเสียก่อน เมื่อเราโดดเดี่ยว เรารู้สึกเหมือนอยู่ในคุกที่ทนไม่ไหว โดยธรรมชาติแล้ว ความเหงาก็เหมือนกับอาการปวดท้อง คือมันจะทำให้เรามุ่งความสนใจไปที่ตัวเราเองเท่านั้น ดังนั้นเราจึงพยายามเติมเต็มความว่างเปล่านี้ ด้วยการค้นหาคนอื่นที่จะมอบความรักที่เราต้องการให้กับเรา ผู้คนมักพยายามทำสิ่งต่างๆให้คนอื่น เพื่อที่ตัวเองจะได้รับความรัก นั่นคือจริงๆแล้วต่างคนต่างแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ซึ่งกันและกัน โดยคิดว่าพวกเขาจะกลายเป็นคนที่เป็นที่รักของใครสักคน เรารู้ว่าความเหงาของเราจะถูกเติมเต็มได้ด้วยความรักของคนอื่นเท่านั้น ดังนั้นเราต้องรู้สึกถึงความรักของคนอื่น ความย้อนแย้งหรือว่า พาราด็อกซ์ ของความรักก็คือ หากเราพยายามเติมเต็มช่องว่างของความเหงาของเราเอง ด้วยการแสวงหาความรักจากคนอื่น เราจะไม่พบการเติมเต็มอย่างแน่นอน เราจะรู้สึกแต่เพียงความอ้างว้างลึกๆเท่านั้น กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ ถ้าเรามุ่งหาความรักที่เราต้องการ เราก็จะไม่มีวันพบมัน เมื่อคนคนหนึ่งจัดการชีวิตของตัวเอง ให้ตอบสนองความต้องการของตัวเอง เมื่อเขาออกไปค้นหาความรักที่เขาต้องการ โดยพื้นฐานแล้วเขาจะเอาแต่ใจตัวเองเป็นหลัก ไม่ว่าเขาจะน่าสงสารเพียงใดก็ตาม ตราบใดที่เขามุ่งความสนใจไปที่ตัวเองเป็นหลัก ความสามารถในการรักของเขาจะยังคงไม่เติบโต มันจะแคระเกร็นอยู่เสมอ แล้วทางแก้คืออะไร ถ้าคนเราไม่มุ่งไปที่เป็นคนรับความรัก แต่เป็นฝ่ายให้โดยไม่มีเงื่อนไข และเขาจะได้รับความรักจากคนอื่นในที่สุด เราต้องเลิกกังวลกับตัวเอง และเริ่มมีความคิดเกี่ยวกับคนอื่น เริ่มต้นด้วยจุดจบในใจ ที่มุ่งเน้นผลของการทำในสิ่งที่แสดงความรักต่อคนอื่น โดยไม่มัวคิดว่าตัวเองจะได้รับความรักก่อน เป็นก้าวแรกในการได้รับความรักและลดความเจ็บปวดจากความเหงา ทุกคนบนโลกมีความสามารถที่จะรัก เราทุกคนมีความสามารถบางอย่างที่จะมุ่งความสนใจไปที่การตอบสนองความต้องการของคนอื่น และความห่วงใยคนอื่น มันคือสิ่งที่เราเต็มใจให้ เราจะไม่คิดว่าเราจะรับความรักจำนวนเท่ากันนั้นจากคนอื่น เราเพียงแต่ให้ไปเท่านั้น การตัดสินใจรักคนอื่นโดยไม่มีข้อผูกมัด ก็เหมือนกับการบริจาค เราไม่คาดหวังสิ่งตอบแทน เราไม่คาดหวังแม้แต่เพื่อที่จะตอบสนองอีโก้ของเรา หรือว่าเราไม่รักเพื่อที่จะปกปิดความรู้สึกผิด มันไม่ใช่การแลกเปลี่ยน เมื่อเราถามคนอื่นว่า แล้วคุณทำอะไรให้ฉันบ้าง นั่นคือเราล้มเหลวที่จะรัก แม้ในตอนแรก คุณจะสามารถรักคนอื่นได้เพียงเล็กน้อย และคุณจะได้เป็นที่รักของคนอื่นเพียงเล็กน้อย แต่ความรักนั้นจะทำให้คุณเติบโต และสร้างความรักได้มากขึ้น และได้รับความรักมากขึ้นจากคนอื่นเป็นการตอบแทน แต่ขอให้จำไว้เสมอว่า ในการอุทิศตัวหรือว่าเสียสละตัวเองเพื่อรักคนอื่น จิตใจของเราต้องมุ่งความสนใจออกไปนอกตัวเราเสมอ ไม่เช่นนั้นมันจะไม่ได้ผล กฎแห่งการดึงดูด คนไหนคิดอย่างไร เขาก็เป็นไปเช่นนั้น เคยสงสัยบ้างไหมว่าทำไมคนบางคนถึงได้รับการปฏิบัติอย่างสุภาพและให้เกียรติว่า สวัสดีครับ คุณสมศักดิ์ และทำไมคนบางคนถึงได้รับการปฏิบัติแบบ เฮ้ยสมพงษ์หรือว่าเฮ้ยสมชาย ลองคิดดูสักครู่หนึ่งในตอนนี้ อะไรคือความแตกต่างระหว่างโดนัลด์ทรัมป์กับขอทาน นอกเหนือจากเงินนับพันล้านดอลลาร์และตึกระฟ้าอีกสองแห่ง คำตอบก็คือ ทัศนคติในหัวของคุณที่มีต่อตัวคุณเอง คุณเคยสังเกตไหมว่าวิธีที่ผู้คนโต้ตอบกับคุณ ก็มาจากวิธีที่คุณคิดเกี่ยวกับตัวเอง คุณอาจจะคิดว่าทำไมผู้คนตัดสินหนังสือจากหน้าปก หรือว่าตัดสินว่าใครดีไม่ดีจากเสื้อผ้าที่สวมใส่ แน่นอนคุณอาจจะรู้สึก หรือคุณอาจจะพูดได้ว่ามันไม่ยุติธรรม แต่ความจริงที่คุณไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ก็คือ วิธีที่คนคิดอยู่ในใจ จะทำให้พวกเขาแสดงออกมาภายนอก หรือใช้ชีวิตตามสิ่งที่เขาคิด กฎแห่งแรงดึงดูดไม่ใช่เรื่องใหม่ มันเป็นสิ่งที่มีมานานแล้ว และเห็นได้ชัดในกฎของเมอร์ฟี่ กฎที่มีชื่อเสียงนี้มีประโยคง่ายๆว่า if anything can go wrong it will ซึ่งแปลความหมายเป็นภาษาไทยก็คือ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ ถ้าหากเราปล่อยให้มีโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดขึ้นได้ รับรองว่าความผิดพลาดจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน หรือกล่าวอีกอย่างหนึ่งว่า ในภาวะที่เลวร้าย สิ่งที่เลวร้ายกว่ามีโอกาสเกิดขึ้นเสมอ สิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นมากที่สุด มักจะเกิดขึ้นกับเราบ่อยที่สุด นั่นคือสาเหตุที่คนชอบพูดกันขำๆในเชิงประชดชีวิตว่า ขนมปังปิ้งทาเนยที่ตกลงบนพื้น ด้านที่เราทาเนยไว้จะอยู่ข้างล่างเสมอ หรือว่าเรามาทำงานทันเวลาทุกวัน แต่ถ้าวันไหนเรามาสาย วันนั้นเจ้านายของเราจะมาก่อนเราเสมอ แม้ในตอนเป็นเด็กในโรงเรียน คุณอาจจะคาดหวังอยู่เสมอว่า เมื่อคุณนั่งอยู่ในห้องเรียนแล้ว ไม่รู้จะตอบคำถามที่ครูถามอย่างไร คุณมักจะร้องอยู่ในใจเสมอว่า ครูอย่าชี้มาที่ฉันเลย ได้โปรดอย่าถามฉัน และครูก็มักจะชี้นิ้วมาให้คุณตอบเสมอ ไม่สำคัญว่าคุณจะนั่งอยู่ตรงไหน เหมือนครูมีความสามารถในการอ่านใจที่จะรู้ว่า คุณไม่รู้คำตอบ หรือว่าคุณไม่สนใจเรียน แล้วเรื่องนี้จะเอามาใช้กับการเอาชนะความเหงาได้อย่างไร หากคุณสะท้อนหรือว่าเปล่งรัศมีแห่งความไม่เป็นที่ต้องการออกมาจากตัวคุณ คุณจะพบว่าตัวเองก็จะไม่เป็นที่ต้องการของใคร และเพื่อนของคุณก็จะปฏิเสธคุณ โดยที่พวกเขาก็ไม่รู้ตัวว่าไม่ต้องการคุณเพราะอะไร ดังนั้นหยุดทำตัวเป็นลูกสุนัขที่เปียก สกปรกมอมแมมที่เพิ่งหลุดออกมาจากบ่อโคลน ไม่มีใครอยากอุ้มมันในตอนนั้น จงพูดกับตัวเองว่า ฉันพบว่าตัวเองมีเสน่ห์ ฉันน่ารัก และฉันเป็นเพื่อนที่ดี เป็นเรื่องจริงที่เราไม่สามารถโน้มน้าวตัวเองได้เสมอไปว่าเราเป็นคนน่ารัก มีเสน่ห์ และผู้คนชอบอยู่กับเราหรือว่าอยู่ใกล้เรา แต่เนื่องจากเราไม่สามารถควบคุมความคิดของคนอื่นได้ มีแต่ความคิดเราที่เราควบคุมได้ ดังนั้นการยืนยันรูปแบบนี้จึงหลอกจิตใจของเราให้คิดว่าเราเป็นคนน่ารัก และดึงดูดผู้คนเข้ามาหาเราได้ ลองดูแล้วคุณจะรู้ ขั้นตอนเพื่อเอาชนะความรู้สึกโดดเดี่ยว มีหลายวิธีในการเริ่มต้นรับมือกับความเหงา ที่เกี่ยวข้องกับความจำเป็นในการสร้างมิตรภาพ การทำสิ่งต่างๆเพื่อตัวเอง หรือการเรียนรู้ที่จะรู้สึกดีกับตัวเองจนกลายเป็นเรื่องปกติ เตือนตัวเองอยู่เสมอว่าความรู้สึกเหงาเป็นเรื่องชั่วคราว และคุณจะผ่านมันไปได้ในที่สุด พยายามพูดกับผู้คนใหม่ๆ แน่นอนว่ามันยาก แต่คุณต้องสร้างโมเมนตัมเพื่อให้คุณเริ่มต้นได้เสียก่อน ก้าวแรกมักจะยากที่สุด แต่จำเป็นที่สุด ก้าวต่อไปจะง่ายขึ้นเมื่อคุณเริ่มก้าวแรกได้แล้ว พาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์ใหม่ ที่คุณจะได้พบกับผู้คน มีส่วนร่วมในกิจกรรมที่คุณสนใจอย่างแท้จริง พบผู้คนที่มีความสนใจคล้ายกับคุณ เข้าร่วมกิจกรรมทางสังคม เช่น กลุ่มศาสนาที่คุณนับถือ องค์กรการกุศล ช่วยเหลือคนอื่นในฐานะจิตอาสา และอื่นๆ หยุดฟังเพลงเหงาๆเศร้าๆ มันมีแต่จะพาคุณดิ่งลึกเข้าไปในความโดดเดี่ยว เปิดตัวเองให้เข้าหาคนอื่นก่อน อย่าคาดหวังให้ผู้คนเล่าปัญหาของพวกเขาให้กับคนที่ดูเหมือนคนไม่เปิดเผยได้ฟัง อย่าตัดสินคนที่คุณพบใหม่จากความสัมพันธ์ในอดีตของคุณกับคนเก่าของคุณ พยายามมองแต่ละคนที่คุณพบด้วยมุมมองใหม่ แทนที่จะคิดเหมาเอาเองจากอดีตของคุณเองและอดีตของพวกเขา มิตรภาพที่ใกล้ชิดจะค่อยๆถูกสร้างขึ้นเมื่อผู้คนเรียนรู้ที่จะแบ่งปันความรู้สึกภายในของตัวเอง อย่าเร่งสร้างมิตรภาพที่ใกล้ชิดด้วยการให้ทุกอย่างมากเกินไป และคาดหวังว่าคนอื่นจะทำแบบนั้นกับคุณด้วย อย่าเพียงแสวงหาความสัมพันธ์ที่โรแมนติกแบบหนุ่มสาวเท่านั้น ความเป็นเพื่อนแบบหนักแน่นมั่นคง หรือแบบสบายๆ สามารถที่จะสร้างความสุขให้กับชีวิตได้เป็นอย่างมาก ใช้ชีวิตให้สมดุล อย่าละเลยการกินที่ดี หมั่นออกกำลังกาย และนอนหลับให้เพียงพอ สาเหตุหลักอย่างหนึ่งของภาวะซึมเศร้าที่นำไปสู่ความเหงาอย่างรุนแรง คือการไม่ทำสิ่งเหล่านี้ ใช้เวลาตามลำพังบ้าง จะช่วยให้คุณสำรวจตัวเองได้ละเอียดมากขึ้น อย่าทำตัวเป็นปรสิตเกาะหรือว่ายึดติดกับเพื่อนของคุณ หากคุณมุ่งแต่ต้องการหาความเห็นอกเห็นใจและความเข้าใจจากพวกเขา พวกเขาก็จะอยู่กับคุณ อยู่เพื่อคุณ แต่ถ้าคุณพูดพร่ำบ่นไม่มีที่สิ้นสุดเกี่ยวกับปัญหาของคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า แม้มันจะเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยที่ไม่มีใครเขาบ่นกัน มันก็จะกลายเป็นเรื่องที่น่ารำคาญ และเพื่อนๆก็จะรู้สึกว่า อย่างดีที่สุดพวกเขาก็เป็นได้แค่ที่ระบายอารมณ์ของคุณ ย้อนกลับไปรำลึกถึงความทรงจำดีๆ และมองหาสิ่งดีๆในชีวิตที่คุณมีอยู่ในตอนนี้ เรียนรู้ทักษะใหม่ ความสำเร็จในการทำบางสิ่งบางอย่างจะทำให้คุณรู้สึกดีกับตัวเอง หากคุณมีภาวะซึมเศร้าในระยะยาว การขอคำแนะนำจากแพทย์ไม่ใช่เรื่องผิด เป็นเรื่องปกติที่จะต้องได้รับใบสั่งยา เพราะการขาดสารเคมีบางชนิดในร่างกาย เป็นสาเหตุของภาวะซึมเศร้าและสามารถรักษาได้ง่าย หากเรารู้สึกหิวและไปหาอาหารมากิน การกินยาในปริมาณที่เหมาะสมและถูกต้องก็ไม่ใช่เรื่องแปลก มันเป็นวิธีธรรมดาที่สุดในการรับมือกับภาวะซึมเศร้า และทำให้คุณรู้สึกเหงาน้อยลง ถ้าคุณเชื่อในศาสนา ลองใช้เวลาในการอธิษฐานหรือภาวนาตามหลักการของศาสนาที่คุณเชื่อ ทำลายวงจรที่แย่ๆในชีวิตของคุณ คำเตือนที่คุณต้องรับฟัง อย่าคิดเด็ดขาดว่าคนอื่นต้องมาใส่ใจดูแลคุณเป็นพิเศษ เพราะว่าคุณบอกว่าคุณเหงาหรือโดดเดี่ยว ถ้าคุณคิดแบบนี้ คุณจะยิ่งพยายามทำตัวให้เหงาและโดดเดี่ยวมากขึ้น เมื่อมีคนมาสนใจคุณเพราะคิดว่าคุณเหงา มันคือวงจรอุบาทของความรู้สึกอย่างหนึ่ง คุณจะเสพติดความเหงา คุณอาจจะแปลกใจและคาดไม่ถึงที่ได้ยินว่าการสงสารตัวเองนั้น เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของความรู้สึกให้ความสำคัญกับตัวเองที่กลับตาลปัตรกัน คนที่ภาคภูมิใจในตัวเอง จะยกย่องและให้ความสำคัญกับความสำเร็จของตัวเอง ในขณะที่คนที่สงสารตัวเอง จะให้ความรู้สึกสำคัญกับความทุกข์ทรมานของตัวเอง จนบางคนกลายเป็นคนที่ภาคภูมิใจที่ตัวเองเป็นคนเหงาหรือว่าโดดเดี่ยว นั่นทำให้มันกัดกินพวกเขามากขึ้นไปอีก และยากที่จะมีทางหาย เป็นเรื่องอันตรายอย่างยิ่งที่จะอยู่ในความโดดเดี่ยวนานเกินไป เพราะว่าคนเราถูกสร้างมาให้มีความสัมพันธ์กับคนอื่น มนุษย์เป็นสัตว์สังคม มันเป็นส่วนที่แข็งแกร่งตามธรรมชาติของมนุษย์ที่ไม่สามารถฝ่าฝืนได้ หากใครสักคนเติบโตมาโดยลำพังในป่า เขาก็จะยังคงมีปฏิสัมพันธ์กับสัตว์หรือพืช และพูดคุยกับพวกมันในภาษาของเขาเอง ความน่ากลัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือ เมื่อมีคนอยู่กับความเหงานานเกินไป ความรู้สึกให้ค่ากับความทุกข์ของตัวเองก็สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ คนที่เสพติดความเหงา หลีกเลี่ยงความพยายามที่จะเชื่อมต่อกับคนอื่นอีกครั้ง สิ่งนี้จะทำให้ผู้คนที่อยู่รอบตัวพวกเขาเจ็บปวดอย่างมาก เมื่อความพยายามในการช่วยคนคนนั้นถูกปฏิเสธ ความสัมพันธ์รอบตัวค่อยๆพังทลายลง เมื่อผู้คนเริ่มเพิกเฉยต่อคนที่โดดเดี่ยว คนที่หวังดีจะรู้สึกมีเหตุผลมากขึ้น เมื่อในที่สุดพวกเขาก็พูดออกมาว่า ก็ช่างเขาสิ เขาไม่เคยสนใจคนอื่นเลย เพราะฉะนั้นปล่อยเขาไว้อย่างนั้นแหละ คนที่เสพติดความเหงา ในที่สุดก็จะมีภูมิคุ้มกันต่อความเจ็บปวด และยอมรับความเหงาเป็นวิถีชีวิต เขาเฉยชาเกินกว่าที่จะเปลี่ยนแปลง โรคชอบความทุกข์ของเขาก็จะแพร่กระจายไปยังคนที่มีปัญหาคนอื่นๆ รีบจำกัดความเหงาของคุณเสียตั้งแต่เนิ่นๆ อย่ารอช้า ทำทันที ถ้าคุณเชื่อในคริสตศาสนา มีคำพูดที่น่าสนใจของจอห์นมิลตัน เขากล่าวว่า ความเหงาเป็นสิ่งแรกที่ดวงตาของพระเจ้ามองเห็น และบอกว่าไม่ดี ประโยคนี้ชี้ให้เห็นว่าความเหงาเป็นสิ่งที่ไม่พึงปรารถนา หรือว่าเป็นอันตรายโดยเนื้อแท้ หมายถึงเรื่องราวในคัมภีร์ไบเบิลหลังจากที่สร้างอาดัมแล้ว พระเจ้าทรงสังเกตเห็นว่าการอยู่คนเดียวนั้นไม่ดีสำหรับมนุษย์ จึงนำไปสู่การสร้างเอวาในฐานะเพื่อนของอาดัมเพื่อไม่ให้เขารู้สึกโดดเดี่ยว ประโยคนี้อธิบายถึงความต้องการขั้นพื้นฐานของมนุษย์ ในด้านมิตรภาพและความเชื่อมโยงกับคนอื่น ค้นหาความหมายของชีวิตผ่านเรื่องราวจากป่าใหญ่ ลองจินตนาการถึงจุดสิ้นสุดของการเดินทางในชีวิตของคุณ ที่เต็มไปด้วยความมั่งคั่ง ชื่อเสียง และอำนาจทั้งหมดที่คุณปรารถนา คุณคิดว่าคุณต้องการเท่านั้นจริงๆหรือ อะไรทำให้ชีวิตของเรามีความหมายอย่างแท้จริง คำตอบอยู่ที่การผูกพันที่มีความหมายกับคนอื่น และมีคนที่อยู่เคียงข้างเราอย่างจริงใจ ธรรมชาติมีบทเรียนที่สอนเราบางอย่างในเรื่องนี้ มีต้นไม้ชนิดหนึ่ง คือต้นเอสเพนในรัฐโคโลราโด ต้นไม้เหล่านี้ไม่ได้เติบโตแบบแยกกันโตแต่ละต้น แต่เจริญเติบโตเป็นกลุ่ม สิ่งที่ยอดเยี่ยมก็คือรากของต้นเอสเพนทุกต้นเชื่อมโยงถึงกัน ต้นเอสเพนเล็กๆ เริ่มต้นจากเครือข่ายขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อกันอยู่ใต้ดิน ค้ำจุนกันและกันผ่านทางรากของมัน มีต้นไม้ชนิดอื่นที่สอนเราในเรื่องนี้ด้วย ต้นเรดวูดแคลิฟอร์เนียที่แสนงดงามและดูยิ่งใหญ่ มันสามารถสูงได้ถึง สามร้อย ฟุต คุณอาจจะคิดว่าพวกมันต้องมีรากที่ลึกมากเพื่อต่อต้านแรงลม แต่จริงๆแล้วรากของมันนั้นตื้น แต่ว่าเป็นรากที่กระจายออกไป และเชื่อมโยงเข้ากับรากของไม้เรดวูดต้นอื่นๆ เพื่อสร้างเครือข่ายที่รองรับและยึดเหนี่ยวต้นไม้แต่ละต้นในช่วงที่เกิดพายุ เช่นเดียวกับต้นเอสเพน ต้นเรดวูดต้องอาศัยซึ่งกันและกันเพื่อความอยู่รอด คนเราก็ไม่แตกต่างกัน เราเกิดมาในครอบครัว เราเติบโตมาพร้อมกับคนอื่นๆ ทั้งที่รู้จักมาตั้งแต่เกิด และรู้จักเพิ่มเติมภายหลัง เราเรียนรู้ที่จะผูกมิตร คนเราไม่ได้ถูกธรรมชาติกำหนดหรือออกแบบมา ให้เผชิญกับความท้าทายของชีวิตเพียงลำพัง เช่นเดียวกับต้นเรดวูด เราต้องการการสนับสนุนจากคนอื่น เมื่อพายุแห่งชีวิตมาเยือน และเราเป็นแรงสนับสนุนให้คนอื่น เมื่อพายุแห่งชีวิตของพวกเขามาเยือนพวกเขาเช่นกัน คุณเคยพยายามที่จะจัดการทุกอย่างด้วยตัวเองหรือไม่ อาจจะถึงเวลาที่ต้องให้คนอื่นช่วยสนับสนุนคุณ หรืออาจจะมีคนอื่นต้องการพลังชีวิตจากคุณ ขอให้จำไว้ว่า คนเราเชื่อมโยงกันและแข็งแกร่งขึ้นด้วยกัน ชีวิตยังคงมีความหมาย อี พี นี้จะจบด้วยบทกวีที่ไม่ปรากฏนามผู้แต่ง หากมีอนาคตก็มีเวลาให้แก้ไข ถึงเวลาที่จะเห็นปัญหาของคุณสิ้นสุดลง ชีวิตไม่เคยสิ้นหวัง แม้ความโศกเศร้าของคุณยิ่งใหญ่เพียงใด หากคุณกำลังมุ่งไปที่วันพรุ่งนี้อีกครั้ง หากมีเวลาสำหรับการขอพร ก็มีเวลาสำหรับความหวัง เมื่อต้องผ่านความสงสัยและความมืดมิด คุณก็ต้องคลำทางไป แม้ว่าใจจะหนักหน่วง และคุณอาจจะรู้สึกเจ็บปวด หากมีเวลาสวดมนต์ ก็มีเวลารักษา แม้ว่าผ่านฤดูเก็บเกี่ยวไปแล้ว ก็ยังมีเมล็ดร่วงหล่นและงอกงามต่อไป มีวันพรุ่งนี้อีกครั้ง และชีวิตยังคงมีความหมายเสมอ ขอให้ทุกคนดูแลตัวเอง ผ่านพ้นความเหงาไปได้ และมีชีวิตที่ยอดเยี่ยม นั่นคือเนื้อหาทั้งหมดนะครับ และอย่าลืมให้กำลังใจช่องด้วยการกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับ และคุณผู้ฟังท่านใดที่ชื่นชอบเนื้อหาพอดแคสต์ของช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัด แล้วก็อยากจะอ่านสคริปต์ที่ใช้ทำคลิปของช่องนี้นะครับ ในรูปแบบของไฟล์ พี ดี เอฟ หรือว่า Ebook นะครับ ก็สามารถที่จะขอไฟล์ พี ดี เอฟ หรือว่า Ebook ได้ฟรีนะครับ โดยแต่ละท่านสามารถขอสคริปต์ พี ดี เอฟ ได้สูงสุดถึง สาม อี พี นะครับ จากทั้งหมดซึ่งมีตอนนี้มากกว่า สามร้อยยี่สิบ อี พี แล้วนะครับ จะเป็น อี พี ไหนก็ได้ในช่องนี้ คลิปสั้นคลิปยาวก็สามารถเลือกได้ทุก อี พี นะครับ โดยการแอดไลน์ at unlimited mindset นะครับ มีแอดด้วยนะครับ แล้วก็แจ้งชื่อหรือหมายเลข อี พี ที่คุณต้องการขอสคริปต์ไปอ่านได้เลยนะครับ ผมจะส่งให้คุณแบบฟรีๆ โดยไม่มีเงื่อนไขนะครับ ผ่านทาง ไลน์ แอด แต่ถ้าคุณผู้ฟังอยากจะให้กำลังใจและสนับสนุนช่องไปพร้อมๆกับการอ่านสคริปต์ พี ดี เอฟ Ebook ของทุก อี พี ในช่องนี้ให้ครบทุกคลิปนะครับ ก็จะมีอยู่ สอง วิธีด้วยกันนะครับ วิธีแรก สมัครเป็นสมาชิกของช่องนะครับ ค่าสมัครสมาชิกเดือนละ หนึ่งร้อย บาท จะลงไฟล์ พี ดี เอฟ ที่เป็นสคริปต์ของทุกคลิปหลังจากที่ลงคลิปแล้ว การเป็นสมาชิกจะยกเลิกหรือไม่ต่ออายุเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ แล้วก็วิธีที่สอง ถ้าอยากให้กำลังใจช่องแบบเหมารายปี เพื่อที่จะอ่านสคริปต์ พี ดี เอฟ และ Ebook ของคลิปทุกคลิปนะครับ ก็จะมีเป็นแบบเหมาจ่าย ห้าร้อย บาทต่อ หนึ่ง ปีเต็มนะครับ อัปเดตไฟล์ พี ดี เอฟ และก็ Ebook ให้ทุกครั้งที่ลงคลิปใหม่เช่นกันนะครับ สมัครเป็นสมาชิกรายปีนะครับ สามารถสมัครได้ทาง ไลน์ at unlimited mindset นะครับ แจ้งความประสงค์มานะครับ แล้วก็ทีมงานจะบอกรายละเอียดให้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ